นี่มีขนมลาด้วยนะคะ ขนมลานี่พ่อยชอบมาก ขนมลากรอบนั่นเองค่ะ
มีอะไรด้วยคะ
นี้ยำยอดมะพร้าวค่ะ
มาถึงยะลานะคะ ก็ต้องมาทานข้าวแกงร้านนี้เลยค่ะ ร้านข้าวแกงระโนดนั่นเองนะคะ นี่ อยากจะบอกว่าอาหารนี้มีเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เปิดตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยค่ะ อาหารคาวก็อร่อย อาหารหวานก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้พ่ออยู่ที่ร้านข้าวแกงระโนดยะลาค่ะ
น้ำพริกมะม่วงหมดเหรอ
มีจ้า
อยู่ตรงไหน
ร้อยเบียร์ปีเปิ้ลลง
น้ำพริกมะม่วง
มาที่แม่ส่งตัวมาเชียร์เนี่ย
น้ำลำไยมีนะ
สวัสดีค่ะน้าเหิ
สวัสดีค่ะ
ม ค่ะ เจ้าของร้านคนสวยนั่นเองนะคะ ร้านน้าเหิมนี่มีอาหารกี่อย่างคะ
เฉพาะอาหารคาวนะคะ ของคาวก็ประมาณ60ค่ะ60
โอ้60 อย่าง
หวาน 16ค่ะ
โอ้
ค่ะ
มีครบทุกอย่างเลยนะคะ
มีครบทุกอย่างเลยค่ะ
นี่เธอดูความหนึบสิ หนึบแบบมะหมี่เขาเรียกว่าอะไรนะ สาคูปะ
สาคูพัทลุงใช่ไหม
สาคูพัทลุงใช่ไหมคะน้าเหิม ดูความหนึบ โอ้โห หนึบแบบหนึบมาก
นี่ก็คือกินจนจะหมดถ้วยแล้วค่ะ
โอ้ อร่อยสุดๆ
เออใช่
เลยตัวนี้เลย
และช่างเสี่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แนน
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่แนนคะถ้ามาที่ร้านพี่มายังไงคะ
ถ้ามาที่ยะลานะคะ หลังกองร้อยตรงแถวแยกพัฒนาโรงเรียนพัฒนาได้เลยค่ะ
ขนมจีนร้านข้าวแกงระโนดค่ะ เปิดปิดกี่โมงคะ
เปิดก็ประมาณ6โมงเช้านะคะ ปิดประมาณ6โมงครึ่งตอนเย็นค่ะ
โอ้ กินได้ทั้งวันเลยนะคะ
ทั้งวันเลยค่ะ
มีวันหยุดไหมคะพี่
จะไม่หยุดนะคะ แต่ก็จะเป็นเดือนละประมาณวัน2-3วันนะคะต่อเดือน
โอเค ก็เหมือนเปิดทุกวันเลย
ก็เหมือนเปิดทุกวันมาได้เลย
โอเคค่ะ
ขนมจีนด้วยนะจ้า
แกงร้านนี้อร่อยมากค่ะ หอมมากด้วย อร่อยไหมมะหมี่ ป๊าป๊า อร่อยไหม อร่อย
ปั่นด้วยกัน
ไม่ต้องจิ้มเสียเวลา
เออ <laughs> โอเค น้าเหิมคะช่วยฝากร้านหน่อยค่ะ
ค่ะ มากินเยอะๆนะคะ อาหารอร่อยมากอาหารอร่อยจริงๆจ้า
อร่อยจริงๆค่ะ